สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่า วาเลนไทน์นี้นะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงของวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้บ้าง เดี๋ยวเราลองมาเลือกกันดูนะคะ ผู้อ่านแบ่งไว้ให้เป็น4กองเหมือนเดิมนะคะ ลองเพ่งมองมาบนรูประลึกถึงนักบุญทั้ง4กองการ์ดนะคะ ถ้ารู้สึกดึงดูดกับท่านไหนนะ ก็ให้ถือว่าการ์ดกองนั้นเป็นของคุณนะคะ การ์ดกองที่1นะคะ เซนต์ลูเซียค่ะ การ์ดกองที่2นะคะ เซนต์โดมินิกันค่ะ กองที่3นะคะ เซนต์ฟิโลมินาค่ะ และกองสุดท้ายนะคะ เซนต์จูเลียค่ะ ทำใจให้สงบนะคะ แล้วก็เพ่งมองอีกครั้งมาที่กองการ์ดทั้ง4กองนะคะ ถ้ารู้สึกดึงดูดนะกับท่านเซนต์ท่านไหนนะบนการ์ดทั้ง4กอง ให้ถือว่าการ์ดกองนั้นเป็นของคุณนะคะ ขอโทษนะคะสำหรับน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะอู้อี้มากๆเลยนะคะ เป็นหายๆจริงๆสำหรับอาการหวัด โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ที่รักทุกท่านสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านมากๆค่ะ แล้วก็แอดมินนะคะ มาบอกผู้อ่านทุกครั้งค่ะว่ามีข้อความดีๆนะ ส่งมาถึงผู้อ่านทุกครั้ง ผู้อ่านขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ให้กำลังใจ แล้วก็ได้มีโอกาสที่ได้ให้ทุกท่านนะคะ มองเห็นว่าคุณสำคัญและมีค่าเสมอนะ สำหรับทุกๆคนที่คุณรัก โดยเฉพาะตัวคุณเองแล้วก็ผู้อ่านด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับการ์ดกองที่1 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผู้อ่านเก็บกองอื่นๆก่อนนะ ขอโทษสำหรับเสียงนะคะ โอเค การ์ดกองที่1 เรามาดูกันสิคะว่าวาเลนไทน์นี้นะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เป็นช่วงวันแห่งความรักนะโอเค เรามาดูกันเลยค่ะ การ์ดกองที่1นะคะ ว้าว Manifest Manifest your dreams ไม่ว่าจะคิดหวังอะไรในเรื่องราวของความรักหรือคุณที่มีคู่อยู่ตอนนี้นะ ถ้าคุณกำลังคิดถึงคู่ของคุณอยากให้เขาทำอะไร อยากให้เขาเป็นแบบไหนนะ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ที่คุณจะต้องโฟกัสไปถึงสิ่งที่คุณต้องการนะ Eight of Thought ค่ะ เป็น energy ในเรื่องราวของการส่ง vibration ความรักนะ Celebration this is a wonderful time in your life สวยมากๆนะคะสำหรับคุณการ์ดกองที่1 Commitment ว้าว แอบยิ้มอีกแล้วล่ะ ใครบางคนนะ สถานะที่ไม่ชัดเจน วาเลนไทน์อาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณนะ ในช่วงเวลานี้เขากำลังใช้ความคิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ True นะคะ โอเค ในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนการ์ดกองที่1ถ้าใครบางคนอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณจะมีโอกาสได้เห็นความชัดเจนได้เห็นความจริงมากยิ่งขึ้น โอกาสที่ว่านั้นเนี่ยอย่างแรกมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้หยุดคิดและตัดสินใจว่าตกลงคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยใช่หรือไม่นะคะ แล้วก็มี energy ออกมาบอกว่า Eight of Thought นะ ใครบางคนในช่วงวาเลนไทน์เนี้ยอาจจะมี choice เข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจเลือกนะคะ คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือก ถ้าคุณเพิ่งคบเพิ่งคุยมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วล่ะว่าคุณจะไปออกเดทกับใครกันแน่ จะไปออกเดทกับใครที่ไหนยังไงก็ขอให้เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป ในช่วงวาเลนไทน์ค่ะจะเป็นช่วงโอกาสดีมากๆที่คุณจะได้รู้ใจตัวเองด้วย Choose ในที่นี้คือหมายถึงว่า ความจริงอะไรบางอย่างในใจคุณนะ คุณจะได้รู้ในวันนั้นนั่นเองนะคะ คุณจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ในกรณีที่ใครบางคนมี choice อยู่ หรือสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณจะได้มีโอกาสรู้ว่าท้ายที่สุดอะคุณอยากที่จะให้ความรักของคุณไปในทิศทางไหน และนะคะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ผู้อ่านบอกเลยค่ะสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเดือน กุมภาพันธ์นะในช่วงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณล่ะนะคะ This is the wonderful time in your life ถูกต้องค่ะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าดีใจยิ้มจนแก้มปริจะเริ่มมี commitment มากขึ้นระหว่างคุณกับคู่ของคุณ ดังนั้นช่วงเวลานี้ เวลาที่นึกถึงเขาขอให้นึกถึงภาพดีๆที่เขาทำให้เรานะ นึกถึงว่าเขา take care เรายังไง คุณอยากให้เขาเป็นแบบไหนนะคะ vibration ของคู่รักจะสามารถสื่อถึงกันได้ Energy สรุปออกมาบอกว่าเป็น commitment สำหรับคู่ไหนที่คบกันมานานแล้ว มีเกณฑ์ว่าจะมีข่าวดี มีเกณฑ์จะได้มั่นหมายแต่งงานค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ ในสถานที่ใกล้ๆไม่ถึงกับต่างประเทศ แต่คือได้ไปออกเดท ได้ไปดินเนอร์นะคะ ได้แล้วก็สำหรับคนโสดจะได้มีโอกาสเรียนรู้ดูใจนะ ในช่วงเวลานี้ใครบางคนอาจจะมีช้อยส์ล่ะ แต่กุมภาพันธ์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนะคะ เลือกคนพิเศษคนหนึ่งที่คุณจะต้องไปออกเดทด้วยนะคะ ดีใจจังเลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะ คุณคือผู้เลือกนะคะ เลือกสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้กับตัวคุณไปเลยค่ะ คุณการ์ดกองที่1นะ เดี๋ยวมาต่อกันที่การ์ดกองที่2ดูสิคะว่าจะเป็นยังไงนะ การ์ดกองที่2ค่ะ การ์ดกองที่2นะคะ Fly Decision ค่ะ The Spirit Teacher The Spiritual Teacher ค่ะ Helper of Emotion Sexually Freedom และ Gratitude ว้าว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าจะ playfulness มากๆสำหรับคุณการ์ดกองที่2 มีความเป็นไปได้คุณการ์ดกองที่2 เหมือนคุณได้เรียนรู้จากเรื่องราวของความรักที่ผ่านมานะ The Spiritual Teacher ใครบางคนที่คุณน่ะออกห่างมา หรือใครบางคนที่คุณไม่ค่อยได้คุยแล้ว หรือว่ายุติความสัมพันธ์ไปที่ผ่านมา เขาเหมือนกับเป็นครูสำหรับคุณน่ะนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้ดูใจตัวเองว่าในท้ายที่สุด คุณต้องการความรักแบบไหนนั่นเองนะ Helper of Emotion ในช่วงวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ หรืออาจจะก่อนนะ หรืออาจจะหลังอะ คุณจะได้เจอใครบางคนค่ะ ที่เข้ามาฟื้นฟูจิตใจคุณน่ะ ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจ คุณมีความเชื่อ มีความหวังขึ้นมาในความรักอีกครั้งหนึ่งก็เพราะคนคนนี้นะคะ ใครคนนี้ที่ว่าเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเปิดกว้างในทุกเรื่องนะ sexual freedom ไม่ได้เป็น energy เอนเอียงไปในทาง ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายอย่างเดียว อันนี้หมายถึงว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะมีความเปิดกว้าง เป็นคน open mind อะ ไม่ว่าตัวคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ gratitude เขาจะพยายามอะนะคะ ที่จะเข้าใจคุณ เขาพยายามที่จะเรียนรู้คุณ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆนั่นเองนะคะ Fly Decision ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานับจากนี้นะคะ คุณได้เรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา คุณก็เลยเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้าใครในเวลานี้ยังเสียศูนย์อยู่ กลับมาเป็นตัวของตัวเองที่สวยงามได้แล้ว เพราะคุณจะได้เจอใครบางคนค่ะ ที่เขารักในความเป็นตัวตนของคุณจริงๆ และเขาก็ Open Mind ด้วยนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้นะคะ ในทุกๆเรื่อง คนคนนี้นี่เหมือนกับว่าเป็นคนที่คุณจะสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องนะคะ คือสนิทกันเร็วมาก แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดี Gratitude เป็น energy คล้ายๆกับ Law Attraction นะคะ เป็น energy ที่สวย มันเหมือนกับเป็น energy ของการ connect เชื่อมต่อทางความรู้สึกระหว่างคู่รักนะคะ ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ใครที่โสดไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคู่หรือมีคนคุยอยู่เขาจะเริ่มนะหันกลับมานะคะ เรียนรู้ดูใจกับคุณมากยิ่งขึ้น หรือถ้าไม่อย่างนั้นมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เรียนรู้ดูใจตัวคุณเองว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะได้พบทางเลือกใหม่ๆนะคะ อาจจะได้พบใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขาช่วยทำให้จิตใจของคุณนะรู้สึก เต็มล้นนะ รู้สึกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกหน่วงๆอยากอยู่คนเดียวนะ แต่ในเวลานี้รู้สึกว่าใครคนนั้นน่ะเขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์จังเลยนะคะ อยากที่จะคบหาดูใจกัน สำหรับคนมีคู่ค่ะ Energy ออกมาบอกว่า ในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้สวีทหวานกันนะ มีเกณฑ์ได้ไปพักผ่อนต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ได้ไปสถานที่ที่สวยงาม แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีท่านใดมาชมคลิปนี้ไหม คนที่แต่งงานแล้วนะ หรือกำลังจะแต่งงาน หรือเริ่มแต่งงานหรือมั่น ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางกายและใจค่ะ โอเคเนาะ ผู้อ่านก็แอบเขิน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การ์ดกองที่3กันค่ะ การ์ดกองที่3นะ มาดูสิคะ การ์ดกองที่3ค่ะ A new beginning แทบไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะ รักครั้งใหม่ New love coming in ค่ะ Full of action ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่มี commitment นะคะ Choose freedom นะคะ เลือกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากที่สุด The Scarlet Woman ค่ะ สวยจังเลย Surrender ผู้อ่านอยากจะบอกว่าคุณทุกๆกองรวมถึงการ์ดกองนี้ คุณ perfect ที่สุดในตัวคุณ นะคะ ถ้าใครยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ perfect เปลี่ยนมุมมองใหม่ได้แล้วนะคะ คุณ perfect และจงทำตัวให้ perfect เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะนับจากนี้จนถึงเดือนกุมภาคุณจะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ perfect มากๆสำหรับคุณ perfect ในที่นี้เริ่มต้นนะ เรียนรู้ดูใจกันอะ New Love Beginning คือมีการเริ่มต้นเรียนรู้ดูใจกันกับใครบางคนสำหรับคนที่โสดนะคะ You are at the beginning of wonderful นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นกับใครบางคนที่สวยงามมากๆ ใครบางคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะปกป้องดูแล พร้อมที่จะเข้าใจนะ คุณจะได้เจอใครคนนั้น คนที่มีคนดีลอยู่ด้วย ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ คู่รักที่ห่างกันไป ถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์จะกลับมา เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว มีเกณฑ์ว่าจะได้พบ New Beginning มากกว่า แล้วก็จะมี commitment เกิดขึ้น คืออยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะสานต่อไปจนถึงอนาคตอันไกลในเรื่องราวของความรัก อย่างไรก็ดีค่ะ การ์ดออกมาบอกว่า choose freedom นะคะที่รัก คุณจะต้องเลือกทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ในที่นี้หมายถึงว่าค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป ถ้าเกิดว่าใครคนนั้นคือคนที่ใช่เนี่ย ความสัมพันธ์มันจะไม่มีอะไรที่มันติดขัดมากจนคุณไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ The Scarlet Woman หมายถึงว่า คุณน่ะนะคะจะสามารถที่จะรับมือกับความรักครั้งใหม่ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าคุณนะคะรู้ว่าคุณต้องการอะไรค่ะ แล้วก็ Energy ออกมาบอกว่าการ์ดเนี้ยมันหมายถึงในเรื่องของเซนส์นะ เรื่องของจิตวิญญาณนะ คุณสามารถรู้ได้ค่ะ เซนส์สามารถบอกคุณได้นะว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะ Energy ออกมาบอกอยู่แล้วว่าอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะ มี choice เข้ามาอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ทางที่คุณเลือกมันจะเป็นทางที่ perfect สำหรับคุณนะคะ Surrender Love แล้วก็ A New Beginning ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองสุดท้ายนะ กองที่ 4 กันเลยค่ะ การ์ดกองที่ 4 นะคะ กองที่ 4 ค่ะ Inner Strength ค่ะ You have great courage คุณค่อนข้างจะสตรองมากเลยนะคะในช่วงเวลานี้ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ strong relationship นะคะ A win-win situation ถูกต้องค่ะ win-win นะคะ ความรักครั้งนี้ Embrace those around you นะคะ This is time of great situation ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดี Energy นี้ออกมานะคะ ทุกครั้งเนี่ยผู้อ่านจะบอกเลยว่าถ้ามีเวลาว่างไปทำบุญกันนะ โอเค Luminosity ค่ะ สวยนะคะ สุดท้าย Healing ค่ะ โอเค มันไปในทิศทางเดียวกันล่ะนะคะ คุณจะได้พบกับความรักในแบบที่ strong relationship มากๆ แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นคุณจะต้อง สร้างจิตสร้างใจสร้าง emotion แล้วก็สร้าง vibration ใหม่ๆที่ดีให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณจะต้อง healing ตัวคุณเองนะ ให้สวยงามเป็นแบบที่คุณเคยเป็นนะ ผู้อ่านมั่นใจว่าท่านที่เลือกการ์ดทุกกองเนี่ย คุณสวยงามในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกหมดกำลังใจจากความรักที่มันไม่ได้อย่างใจคุณก่อนหน้านี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะลดคุณค่าของคุณนะคะที่รัก คุณยังสวยงามอยู่เหมือนเดิม เพียงแค่ใครคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณบกพร่องตรงไหนนะ เราอาจจะมีข้อที่จะต้องแก้ไขในความสัมพันธ์นั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองนะ ให้สวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ รักตัวคุณเองมากๆนะคะ แล้วก็ ให้รู้ไว้อยู่เสมอเลยว่าตัวคุณสวยงามและมีค่าและคู่ควรกับความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ Inner Strength ออกมาบอกว่านะคะ คุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่ strong มากขึ้น ถ้าใครสถานะไม่ชัดเจนจะเริ่มมีความผูกพันกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น คนโสดจะได้พบคู่ที่เขาค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คนห่างกันไปไม่มีเกณฑ์จะกลับมา มีเกณฑ์จะได้พบใครใหม่ๆ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่ว่า win-win ค่ะ happy ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ Embrace ขึ้นมาออกมาบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนคุณนะ ชอบทำบุญเหมือนกัน เป็นคนที่มีศีลเสมอกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ามีเวลาขอให้ไปทำบุญหน่อยนะในช่วงนี้ ทำบุญอะไรก็ได้นะคะ มีหลายท่านส่งข้อความฝากแอดมินว่าทำบุญเกี่ยวกับความรักทำอะไรก็ได้ ทำบุญแบบไหน ผู้อ่านบอกเลยว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณรักอยากที่จะทำบุญตรงนี้ คุณ happy ที่จะทำบุญตรงนี้ และอย่าลืมส่งข้อความบอกจักรวาลด้วยนะว่า สิ่งที่คุณต้องการนะ ได้รับจากการทำบุญครั้งนี้นะคะ คือสิ่งดีๆอะไรที่คุณต้องการจะทำ และคุณจะส่งมอบสิ่งดีๆอะไรกลับคืนไปสู่จักรวาลนะคะ การทำบุญหรือว่าทำกิจการกุศลที่ดีเราต้องมีเป้าหมายนะคะ แน่นอนค่ะ เราทำความดีเพื่อความดีได้ดีอยู่แล้ว แต่คุณต้องรู้ด้วยนะว่าความดีในแบบที่คุณต้องการเป็นแบบไหนนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอโทษสำหรับเสียงอีกครั้งหนึ่งนะ หวังว่าครั้งหน้าพบกันเสียงจะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะ เสียงจะสมบูรณ์ คือเสียงจะกลับมาปกติค่ะ ขอโทษทีใช้คำพูดค่อนข้างจะวกวนอีกแล้วในคลิปนี้ โอเคค่ะ นะคะ ขอให้เก็บสิ่งดีๆไว้เป็นกำลังใจ แล้วก็หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์อะไรได้บ้าง ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ